สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแม่อุ้ยแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเทศกาลวันคริสต์มาส ซึ่งใกล้วันคริสต์มาสเข้ามาเต็มทีแล้ว เดือนธันวานี้ก็จะเป็น เทศกาลปาร์ตี้ ของ ฝรั่งนะคะ ก็คือ วันคริสต์มาส ก็คือเขาจะจัดให้มีการปาร์ตี้สังสรรค์ในครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักคนสนิท แล้วก็จะมีการให้ของขวัญกันนะคะ 1 ปีมี 1 ครั้งก็เป็นวันที่ 25 ซึ่ง เดือนธันวาคมนี้เป็นอะไรที่เป็นวันจ่ายนะคะ ไม่มีเชื้อจีนแต่ว่า จ่ายไม่รู้ต้องจ่ายก็คือต้องหาซื้อของขวัญให้เด็กๆ แล้วก็ให้ครอบครัวนะคะ ก็คือเนี่ยช่วงนี้มันใกล้เทศกาลมาแล้วแม่อูก็จะทยอยไปซื้อของขวัญก็จะแอบไปซื้อของขวัญมา เพราะว่าจะทำเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือ เดี๋ยวแม่อูจะไปหาซื้อของขวัญ แล้วเราจะมาห่อกัน แต่แม่อูจะอุบไว้ก่อนนะ ไม่ให้ดูนะว่าแม่อูไปซื้ออะไรมา เดี๋ยวเรารอวันที่แม่อูให้ของขวัญ ทุกคนแล้วเรารอ เปิดดูไปพร้อมกันว่าข้างในจะเป็นอะไร เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวของขวัญเราปกติแล้วก็คือความเชื่อ ที่ เด็กๆเขาเชื่อกันก็คือวันคริสต์มาสเนี่ย เป็นวันของคาทอลิกเนาะ เขาจะ พอใกล้วันคริสต์มาสเด็กๆเขาก็ จะเสียงดังหน่อยนะแม่อูห่อ เด็กๆเขาก็จะเขียน เขาเรียกว่าอะไร เขียนเป็นเขียน เหมือนเขียนจดหมายอะค่ะ เขียนจดหมายไปหาแปโนเอ็นไปหา ซันตาคลอสว่าอยากได้ของขวัญเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ให้ซันตาคลอสส่งมาให้หน่อย แล้วเด็กๆก็เชื่อว่า ซันตาคลอสเนี่ย พอวันที่ 24 ใช่ไหมคะ วันที่ 24 ก็จะเป็นวันเขาเรียกว่าอะไร วันก่อนวันคริสต์มาส เพราะว่าวันคริสต์มาสก็คือวันที่ 25 วันที่ 24 เนี่ย ตอนกลางคืน ซันตาคลอสจะขี่กวางเรนเดียร์ แล้วก็แบกถุงใหญ่ๆ แต่งชุดสีแดง แล้วก็แบกถุงใหญ่ๆสีแดง แล้วขี่กวาง ไปทั่วเลยเอาของขวัญ ไปให้เด็กๆ เพราะว่าเวลาเด็กๆเขาเขียนจดหมายไปหาซันตาคลอสเขาจะเขียนที่อยู่ด้วยว่าชื่อนี้นะ ที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วทีนี้ ซันตาคลอสเขาก็จะเข้าไปในปล่องไฟ ปล่องไฟก็คือที่ที่เขาใช้ก่อไฟสร้างความอบอุ่น เป็น ปล่องไฟที่เขา ก่อไฟให้มันเกิดความร้อนภายในบ้านนะคะ เป็น ซันตาคลอสตัวใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะ ก็เข้าไปในปล่องไฟเสร็จแล้วก็ ไปที่ต้นคริสต์มาสแล้วก็เอาของขวัญที่เด็กๆเขาเขียนขอไปเนี่ยวางไว้ให้ เด็กๆเขาจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยก็คือเขาจะนอนไม่หลับแล้วก็จะมาแอบดู แล้วก็ตอนเช้าๆวันที่ 25 เนี่ยเขาจะตื่นเต้นแล้วเขาจะมาดูว่า คืนวันที่ 24 เนี่ยซานตาคลอสเอาของขวัญที่เขาขอมาให้เขาหรือเปล่า อันนี้ก็คือความเชื่อของเด็กๆนะคะ ที่เป็นนิทานที่เล่า ต่อกันมา จะว่าเป็นนิทานโกหกเด็กก็ไม่ใช่อะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเป็น story นะคะ เป็น story ที่เด็กๆเขาเชื่อกันแล้วก็เป็นมาอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยหรือว่าเด็กบางคนเขาอาจจะรู้เรื่องราวว่า จริง ๆ แล้วซานตาคลอสมันไม่มีอยู่จริง ก็เป็นเรื่องเป็นนิทานเฉยๆ แต่บางคนเด็กบางคนเขาก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น เขาก็รอที่จะมีของขวัญ ใครที่อยากมีของขวัญต้องเป็นเด็กดีนะคะ ต้องเป็นเด็กดีก็จะมีของขวัญมาเยอะแยะ จริงๆแล้วซานตาคลอสก็คือพ่อแม่นั่นแหละค่ะ พ่อแม่นั่นแหละค่ะที่เป็นซานตาคลอสเอาของขวัญมาวางไว้ให้ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนพี่แยมเขาก็เชื่ออย่างนั้นนะคะ พี่แยมเขาก็เชื่อเขาตั้งตารอเลยก็เขียนไว้เลย เขียนไว้ เขียนบอกซานตาคลอสเลยว่าเขาอยากได้ของขวัญเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ อ่ะ ซานตาคลอสนี่ก็คือแม่อู้เนี่ยแหละค่ะ ก็ไปหาซื้อมาให้ แล้วตอนกลางคืนพอลูกนอนหลับ ก็มาวางไว้ให้เขา คืนวันที่ 24 นะ เอามาวางไว้ใต้ ก่อนหน้านี้ก็คือเราทำแค่ต้นคริสต์มาสประดับตกแต่งเฉยๆให้มันสวยงาม แต่ของขวัญเรายังไม่วางนะ ของขวัญก็คือเราวางคืนวันที่ 24 เด็กทุกคนก็จะตั้งตารอคอยว่าเขาจะได้อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย พี่แยมเขาก็เป็นอีกคนนึงเขาก็รอ ว่าซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้เขาไหมโน่นนี่นั่น เสร็จแล้ววันที่ 25 ตอนเช้าเนี่ยตื่นตั้งแต่เช้าเลยตื่นตั้งแต่เช้าตู่วิ่งมาที่ต้นคริสต์มาสว่ามีของขวัญหรือเปล่า พอตอนนี้เขาอันนี้แล้วเขารู้แล้วว่าใคร เป็นซานตาคลอส <laughs> เอาของขวัญมาให้ก็คือพ่อแม่นั่นเอง แล้วทีนี้แม่อุ๊ก็เลยอย่างพี่แยมเขารู้เรื่องไปแล้วว่ามันเป็นนิทาน มีนิทาน อันนี้ความเชื่อเฉยๆ จริงๆแล้วซานตาคลอสก็คือพ่อกับแม่ แล้วทีนี้แม่อุ๊ก็เลย ไหนๆก็ทำต้นคริสต์มาสแล้วก็ห่อของขวัญแล้วก็เขียนชื่อไว้ว่าเป็นของใครของใครให้เรียบร้อยเลย เพราะว่าเรื่องของเรื่องพี่แยมเขารู้เรื่องแล้วว่าซานตาคลอสเป็นใคร แล้วน้องเอลินเขายัง เล็กอยู่เขายังไม่รู้เรื่องราวแม่อุ๊ก็เลยวางของขวัญไว้เลย รอให้เอลินเขาแบบเริ่มรู้เรื่องสัก2 ขวบ3 ขวบก่อนถึงจะ ไม่วางของขวัญ ถึงจะวางของขวัญเฉพาะคืนวันที่ 24 เขาจะได้ ลุ้นไปว่าซานตาคลอสมานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือ ของขวัญ ถ้าได้บรรยากาศตอนกลางคืนนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าของขวัญกล่องไหนเป็นของใครบ้างเอ่ยนะคะ คนแรกนะคะ เริ่มแกะของขวัญแล้ว คนแรกเริ่มโดยคนที่อายุน้อยที่สุดน้องเอลินนะคะ เขาจัดการแกะของเขาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ากล่องเป็นของตัวเองหรือเปล่า ใช่ของเอลินหรือเปล่า ทำไมหนูเอามาแกะลูก แกะดูซิเป็นอะไรโอ้ลุ้นลุ้นลุ้นเป็นอะไรนะ พี่ยามช่วยน้องหน่อย
พี่ลิน
เป็นอะไรนะ เป็นอะไรแกะดูแกะดูเป็นอะไร โอ้ยแกะเลยเป็นอะไร ไม่เอาลูกไม่เอา เป็นอะไรคะ เป็นอะไรแกะออก เดี๋ยวพี่ยามช่วยน้องเร็วๆ เป็นอะไรนะแทนแทนเป็นอะไรเนี่ยเอดิน เป็นอะไรโอ้เป็นรถไฟฉึกฉักฉึกฉัก อ๋อเขาไม่สนใจของเล่นนะคะ ไม่สนใจของเล่นอ่ะอันต่อไปให้น้องอันไหนโอ้ค่ะค่ะมาหามองโอ้เป็นอันนี้เหรอคะเอดินได้ของเล่นเป็นนี้เหรอคะโอ้น้องเอลินได้นี่นะคะ
อันนั้นให้ลิน ไม่เหลืองให้ลินก่อนลินแกะไม่ได้เพราะจะทำขาด ของข้างใน
อันต่อไป เอาน้องแกะได้เหรอ อันนี้ของเอลินอีกแล้วอุ้ยเอลินมีหลายอันจังเลยเอลินไม่สนใจแล้วเอลินจะเล่นกระดาษ
พี่ลิน
เป็นของน้องแกะได้เหรอ
ย่าก็ยังกลัวเขาจะทำขาด
ไม่ก็ไม่ต้องให้น้องแกะหรอในของเอลินพี่ยามแกะให้น้องก็ได้
ดูลิน
โอ้ยเอลินได้เป็นของขวัญเป็นอันนี้ไปแล้วนะเนี่ยอันไอเอลินไปเลยเอาไปเลยทีนี้ได้แล้ววันต่อไปเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยเป็นอะไรเนาะ
พี่ลิน
โอ้สวยสวยของเอลินอ่านต่อไปพี่ยามมาแกะทีเนี้ยน้อยไม่ให้น้องจับสิลูก ไม่ยามไปวางไว้นู่นฉัน อ่ะอันต่อไปเอามา
ของลิน หมดแล้วเนาะ
ของน้องหมดแล้วอันต่อไปเอาไปแกะของใครเป็นของใคร
ไม่รู้มองอยากเกลียดหรือเปล่าคะ
เยี่ยมแกะไปเลย มาเนี่ย อ่ะของพี่แยมเป็นอะไรของพี่แยมเป็นอะไรพี่แยมแกะนั่งดีๆลูก
Mais t'as quand même des cadeaux.
นั่งลงดีๆ
T'as vu?
เป็นอะไรของพี่แยม
เป็นเสื้อผ้า
เป็นเสื้อผ้า แต่ละกล่องก็จะเขียนชื่อไว้นะคะ ว่าเป็นของใครของใคร เป็นเสื้อเหรอ
เจ๊
อ่านต่อไป อันต่อไปพี่แยมใครพี่แยมแกะก่อน เอาวางไว้แยม
อันต่อไป
ดูว่าชื่อแยมอยู่ไหนมั่ง เอาตากับยายลงมานี่ก่อนมา เอ้ยดิน วางตั้งไว้ ให้เห็นแยมสิให้เห็นแยมแกะ
มา
อันต่อไปอันต่อไป เอาพี่แยมได้อะไรพี่แยมได้อะไร เป็นอะไรพี่แยม
เป็นอันนั้นให้แท็บเล็ต
อะไรให้แท็บเล็ต
มันทำคอมพิวเตอร์
อ่ะ ได้แต่คีย์บอร์ดเอาพี่แยมได้คีย์บอร์ดเอาแท็บเล็ตก็ไม่มี เอาตัวป่วนไปป่วนค่ะ อ๋อตัวป่วนก็จะป่วนนะคะนี่ตัวป่วนนะคะแกะไปแล้วไม่พอจะไปยุ่งของเขาอีกนะคะเนี่ย <laughs> อันต่อไปของพี่แยมเป็นอะไร
อืม
มานี่ตัวยุ่ง ให้น้องเอลินบอกจะช่วย
เอลินช่วย
โอ้พี่แยมได้อะไรพี่แยมได้อะไร เป็นของที่พี่แยมอยากได้หรือเปล่าเป็นเกมหรือเปล่าเป็นหนังสือหรือเปล่าเป็นอะไรเนาะแทน เป็นอะไร ยัง เร็วๆอุ้ยเป็นอะไร
เป็นแท็บเล็ต
โอ้เป็นของใคร
ของยาม
เป็นของใคร เป็นของแยมแล้วดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
ดีใจแค่นั้นนะพี่แยม เอ๊ะดีใจเหรอ
ดีใจค่ะ
นี่ดีใจสุดของพี่แยมแล้วได้แท็บเล็ตนะคะ อ้าวของเอลินได้นี่เนี่ยของเอลินได้แจ้
เป็นแท็บเล็ต
อ่านต่อไปพี่แยมวางไว้
เออ อันต่อไป หมดแล้ว
เอาของแม่มาแกะน่ะ
ของแมว
แกะให้แม่เร็วๆแกะ
อันนี้เป็น
อันนี้ของแม่นะคะอันนี้ของแม่อูนะคะเนี่ย โอ้เป็นอะไรเนาะเอา
เป็นของแมว
โอ้ <laughs> เป็น อันนี้เป็นใครซื้อให้นี่ให้ทายเนี่ยเป็นพี่ยามก็ซื้อให้เป็นแปรงเครื่องสำอางนะคะ เป็นแปรงเครื่องสำอางอ่ะอันต่อไป เอาไปวางตรงนั้นเดี๋ยวน้องมานั่น
อันต่อไปของแมว
อันนี้ตัวยุ่ง อันนี้ตัวยุ่ง
ของแมว
เร็วๆแกะเร็วๆยัง
อันนี้ของแมว
อันนี้ของแม่อีกนะคะเนี่ย
เป็นครีม
เป็นเซตครีมเหรอโอ้แม่ว่าเป็นเซตครีมเป็นเซตครีมนะคะเป็นเซตใหญ่เบ้อเร่อเลยอันต่อไปเลย
ก่อนเปิดไม่ได้ อันต่อไป
อันต่อไปเลย
อันต่อไป
หมดยัง
คิดว่าหมดแล้ว
ของป้าให้ป้าเปิดเร็วๆ
ให้ป้า
เอามาให้ป้าเปิดอันนั้นเป็นของป้าป้าไอ้ดินช่วยป้าป้าเปิด อันนี้เป็นการช่วยป้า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 เปิด
Make helfen, vielleicht
เอดินเกิดแกะ
เอดินแกของฟัน
เอดิน เอดินมาแกะก่อนเนี่ยแกะก่อนอะไรสิกว่าซะเร็วแกะ เขาไม่สนใจแล้วเขามีจู้เย่แล้วป้าป้า แกะพี่ยามแกะอันนี้เป็นอะไรเร็วๆแกะเร็วๆตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นเสื้อ
เป็นเสื้อแกะออกแกะออก โอ้ ไหนกลางดูสิ
Oula.
เสื้อ
เป็นอะไรนะเป็นเสื้อ มีข้างหลังนะมีหมวกด้วย
Sweatshirt.
เป็นฮูดดี้ เอาอันต่อไปอันต่อไป อันนี้เป็นของป๊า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 แกะเอง no surprise แล้วเนี่ยอันนี้เซอร์ไพรส์ของป๊าป๊าแกะเอง สิควาสะ
เป็นของกิน
ป้าแกะเป็นอะไรเนาะ ป้าดีใจป๊าป๊าจะดีใจเหมือน ถูก win for life
Ouh. Du chocolat.
ป้าได้ช็อกโกแลตอันนี้พี่แยมมาให้อันต่อไป โอ้อันนี้ไม่สนใจอันนี้เล่นแล้วเนี่ย ไป แล้วไปแล้ว อันนี้เป็นกล่องใหญ่ กล่องใหญ่ให้ป้าแกะ
กล่องใหญ่เด้าละ
เยี่ยมดูน้องด้วยลูก ให้ป้าแกะ
จูจู
อันนี้ป้าเป็นอะไร โอ้นี่ตัวยุ่งตัวยุ่งไม่สนใจได้ของขวัญดีใจเล่นแล้วนะคะตัวป่วน <laughs> เต็มเบี้ย เอดินชอบไหมลูกชอบไหมหมอมองเบียร์ตัวชี่นะหนูเอดินชอบมากเลย ป๊าป้าได้อะไร
กล่องใหญ่
เอาให้ตากับยายดูด้วย อย่ายกขึ้นดีๆสิยาม อะไรป้าป้าได้เป็นอะไรแตนแตนแตน โอ้โห
Ouh.
อุ้ย ป้าป้า acting เก่งนะ <laughs> ป๊าป๊า acting เก่ง ดาดามันไม่ acting เลยนะดิน
Oh.
ดาดาไม่ดีใจนะนาย
Oh là. Regarde ça.
ได้เป็นอะไร
Regarde ça, Hélène.
เอลินจะเอาช็อกโกแลต <laughs>
อยากกินช็อกโกแลต
Ah, un mouton.
หนูจะเอาอะไรลูก หนูไม่ไปลูกมันจะตกลูก ป๊าป๊าได้เป็นเสื้อโค้ท เสื้อคลุม แล้วก็เป็นรองเท้านะคะ พี่ยามันต่อไป
อันต่อไปไม่มีชื่อ
อันโนโนเป็นตุ๊ดติดนะ
จุกุจิ
นี่ เอา พี่ยามแกะ เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้ตรงนั้น อันต่อไป อันต่อไป อันต่อไปหนูไม่เอาเข้าปากเลย
อันต่อไป
กุย มองพูดไปเมื่อกี้ว่ามันไม่ให้เอาเข้าปากหรือก็เอาเข้าปากแล้วนะ
น้ำหอม
ต่อไปเป็นอะไรโห เป็นเซต อะไร เป็นเซตแชมพู เป็นครีม โอเค ว่าล่ะ แกะเรียบร้อยแล้วเหลืออีกเป็นของป๊าปี้กับมัมมี่นะคะ ของปู่กับย่า เดี๋ยวจะเอาไปให้ปู่กับย่าแกะ วันหลังนะคะ เพราะวันนี้ ไม่ได้กลับบ้านเก่าเนาะ พี่แยมดีใจไหมของขวัญพี่แยมดีใจมากเนี่ยแหละดีใจสุดของพี่แยม
ดีใจมากค่ะ ดีใจ
พี่แยมดีใจพี่แยมได้อะไรไหน มันเป็นของที่ตัวเองไม่อยากได้ไม่ใช่ไง
ที่ยังอยากได้
แยมอยากได้เหรอ ไหนตอนแรกบอกว่าอยากได้หนังสือไม่ใช่หนังสือเลยนะน่ะ
อืม
พี่แยมได้เป็นแท็บเล็ตนะคะ เอลินดีใจไหมคะ เอลินคะ
จ้า
เอลินดีใจไหมคะ เอลินดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะคนสวย อ๋อ คนสวยเขาดีใจมากนะคะ โอ้เขาเล่นนะคะโอ้เขาเล่น โอเค วันนี้ไปแล้ว อ่ะพี่แยม พี่แยมขอบคุณค่ะเราไป สวัสดีค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เราไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไปแล้ว